อัปเดตชีวิตเวียร์ ศุกลวัฒน์กินอยู่ยังไงหลังต้องห่างบ้านร่วมสองเดือน เดินหน้าไปได้มากแล้วสำหรับโปรเจกต์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง เธอร์ตี้ Life ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวภารกิจช่วยชีวิตเด็กๆ ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่และโค้ชรวมทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย เมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา และล่าสุดทางเรามีภาพและคลิปอัปเดตชีวิตของหนุ่มเวียร์ที่แดนจิงโจ้มาฝากกันด้วย ซึ่งดูจากสีหน้าสีตาดูแล้วสดชื่นสดใส บ่งบอกได้อย่างดีว่าอ้ายเวียร์สบายอกสบายใจกับการทำงานครั้งนี้มากๆเลยทีเดียว